ลองเด็กเก่งนะ
ยังเดินต่อเดินต่อ
ลองเด็กเก่ง ต่อแถวแล้ว เอ้า
ครับสวัสดีทุกท่านครับผมพบกับเบียร์เซคนิวกับรายการไปด้วยไม่ดื้อนะครับผม วันนี้ครับผมก็จะเป็น EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะผมทำมาหลายคลิปนะแล้วไม่ได้ต่อสักทีนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเอื้อพรนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับก็ไปปลายเลย อีก10 โลเนี่ยสุราษฎร์ธานีแล้ว นะครับ ก็เดินทางมาตั้งแต่เช้ามืดนะฮะแล้วก็พอดีช่วง สายๆเนี่ยผมเกิดอุบัติเหตุนะครับผม ก็เลยไม่ได้ขับมาแล้วก็นั่งรถพี่ซุ่นนะครับพี่ซุ่นมาครับ บอกเลยว่าดีครับเพราะว่าพายุเข้านะครับมันเป็นเขตเขาเรียกว่า มรสุมนะก็จะมีฝนแดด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 ครับตรงช่วงแบบ เข้าหลังสวนนะครับผม โอเค ก็ถือว่าดีครับดีสำหรับผมนะครับน้องๆที่ขับรถมาก็ <laughs> ตากแดดอยู่ครับผม โอเค เดี๋ยว ผมจะพาไปดูบรรยากาศเลยว่ามันเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าอบอุ่นมากครับน้องๆน่ารักทุกคนนะครับผม ไปดูเลยไป นี่ก็จะเป็นการรื้อนะครับรื้อทำบ้านนะไหมรื้อทำรื้อ
ตอนนี้เรากำลังรื้อของครับ
อันนี้ตอนแรกคือเป็น
จริงๆตอนแรกเนี่ยตรงเนี้ยคือแปลงเห็ดครับคือแปลงเห็ดแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่ามูลนิธิเนี่ยตอนหลังๆเนี่ยคือเหมือนคนเข้ามาบริจาคเนี่ยน้อยลงทำให้ตอนนี้เขามีความคิดที่ว่าจะรื้อแปลงเห็ดออกนะฮะตอนแรกก็ทำแปลงเห็ดเพื่อสร้างรายได้โดยที่กะว่าจะไม่พึ่งคนที่เข้ามาบริจาคนึกออกไหมฮะแต่ทีนี้เนี่ยเศรษฐกิจแล้วก็ราคามันไปได้ไม่ค่อยดี
แปลงเห็ดแปลงเห็ด ครับครับ อืม
นะฮะยอดขายอะไรมันไม่ค่อยดี
ครับ
สุดท้ายแล้วก็เลยกะว่าจะรื้อแล้วก็ทำใหม่ฮะจะทำเป็นบ้านฮะเป็นโฮมสเตย์ใช่สำหรับให้คนมาพักครับ
โฮมสเตย์ แต่บรรยากาศนี้ก็ดีนะบรรยากาศที่นี่ก็ดี
ดีมากครับดีมากต้นไม้ดูฮะ
นี่ถังไอติมไม่ใช่เหรอ
อากาศดีมากครับผม
เดี๋ยวนะพี่ซุนอันนี้คิดเป็นพี่ป่านะ ดู ได้ นี่นะครับคิดว่าเป็นเมียนะครับคิดว่าเป็น เดี๋ยว
แป๊บนึงขออนุญาตครับแป๊บนึงครับ เมื่อกี้ผมถ่ายคลิปหรือถอยดีแม่งเหมือนคลิปคนป่าเลยตอนนี้
สวัสดีเจ๊หอยครับเป็นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาแจกของน้องๆนะครับ
นี่ ย่างแซลมอน
นี่ย่างแซลมอน
ใช่ ย่างแซลมอน
อยากกินไหมลูกอยากกินไหมลูกอยากนะ
ไม่ใช่ ไอ้นี่อยู่ไหนอะกุ้งเทมปุระ
อ่ะกุ้งไหน
ไม่ใช่นี่หอย
อันนี้หอยอันนี้หอย
อันนี้แม่นงไอ้แม่หนุ่ยกับลูกพ่อนง
อ๋อ
เออ ไอปลาแซลมอน ใช่ไม่ใช่ปลาส้มนะ
ปลาส้ม <laughs> ปลาส้มเปรี้ยวลูก
เอ้ยไปไอ้กุ้งเทมปุระเอามาคนละลังไป
สวัสดีครับนี่ก็เป็นทีมงานนะครับจากครัวเจ๊หอยนะครับแล้วก็ BrCare นะครับผม วันนี้จะมาแจกสิ่งของน้องๆนะครับใครอยากได้ยกมือขึ้นครับผมยกมือขึ้น อยากได้ก็ต้องทำยังไงนะต้องมีเกมนะต้องมีเกม <laughs> มีเกมดีไหมฮะหรือแจกเลย ฮะพี่ไม้ว่าไงครับ
ต้องเล่นเกมก่อน
เล่นเกมก่อนเล่นเกมก่อนโอ้โหเมื่อกี้ไม่ทันเลย <laughs>
โอเคทุกคนกติกานะครับ มีเป็นนักกีฬานะครับแพ้เป็นแพ้ชนะเป็นชนะเข้าใจไหมครับ
อันนี้อะไรครับไหม
ไฟหนูอยู่ตรงนี้พอดี
หอยนางรมครับ
โอ้ตัวเล็กเลย
หนูโดนไฟพอดี
โอ้โห
บอกเลย ทีเด็ด
ไอ ทีลี
หนูอยู่กับไอ้ไม้หนูก็
อ๋อ
ทีเด็ด
อันนี้นี่น้ำจิ้มสูตรของเจ๊หอยนะครับ
พิเศษครับอันนี้เป็น อันนี้ไม่ใช่น้ำจิ้มปกตินะครับมันคือน้ำจิ้มกัญชาครับ
ครับ ใช่ฮะ
ใช่
โอ้โห
ลืมติดสติกเกอร์
อ๋อ
ลืมติดสติ๊กเกอร์
อันนี้คือแบบ new เลย new ใหม่ๆเลย
จริงๆจะมีรูปกัญชาด้านหน้า
อ๋อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
อันนี้สูตรใหม่ร้านเจ๊หอยครับ
กราฟิกเราแปะได้
กราฟิกเราแพ้ได้
เดี๋ยวนี่ พี่เบียร์ก็ insert ขึ้นมานะ1 2 3
ได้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 
โอเค เดี๋ยวผมส่งโลโก้ไปให้
ได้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 อย่างนั้นได้ได้ได้ อันนี้คือทำเทมปุระนะครับผมเทมปุระเทมปุระ
อะไรนะ
ออกเสียงญี่ปุ่นฮะ
ไม่มีน่ารัก
อร่อยไหม
ขออนุญาตช่วย
Yes sir เท่มาก
อันนี้คืออะไรฮะ
ชา
อันนี้คือชา
อะไร ดอกกาแฟ
ดอกกาแฟนะครับ
โลหลายพันนะ
โลอะไรครับ
โอ้ขาย ยุโรปคนไทยไม่ได้กินแล้วแพง
ไม่เคยกินเลยนะเนี่ย
เออ
ครับตอนนี้ก็
เดี๋ยวคุย
เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวก็แวะ
ในการ
ว่าแล้ว
อยู่ที่ทริปนี้นะฮะ
พี่เบียร์มึงพูดเมื่อกี้
นี่คือ
100 โลป่ะจากเนี้ย
ชาดอกกาแฟนะฮะ
จากนี่ไปกิโล
ดีครับดีมาก
เข้าตรงนี้วางหรอก สองฝ่าย
รสชาติดีครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe รายการไปด้วยไม่ดื้อนะครับผมโอเคไปละบ๊ายบาย
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world.